สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bright-chawan ครับ เพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวไบรท์จะพามาทำมัทฉะยูสุโซดากันครับผมมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีโมแนงยูซุเพียวเรครับโซดาแล้วก็ผงมัทฉะครับ เราเอาแปรงชงชาไปแช่ในน้ำอุ่นเหมือนเดิมก่อนนะครับยูซุในวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด สามสิบมิลลิลิตร ครับจากนั้นก็ใส่โซดาตามไปอีก เก้าสิบมิลลิลิตร ครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมของมัทฉะกันครับมัทฉะในวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด สี่ กรัมกับน้ำร้อนอีก สามสิบห้ามิลลิลิตร ครับแล้วก็ลงมือตีมัทฉะเหมือนเดิมเลยครับโดยที่เราจะตีเป็นรูป W ไปเรื่อยๆจนกว่ามัทฉะจะขึ้นเงานะครับเมื่อตีมัทฉะจนได้ที่ก็เทน้ำแข็งใส่แก้วได้เลยนะครับจากนั้นเราก็เอามัทฉะที่เราเตรียมไว้เทใส่ส่วนผสมของยูซุได้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับมัทฉะยูสุโซดาครับข้างล่างก็จะเป็นตัวยูสุที่เราผสมกันเนอะกับน้ำโซดาครับข้างบนก็จะเป็นมัทฉะที่แบบให้ความเข้มข้นเลยเดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่เลย เราก็ชิมเดี๋ยวเราก็ชิมตัวข้างล่างกันก่อนนะครับ ตัวยูสุก็จะออกรสชาติแบบเปรี้ยวอมหวานครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูดให้ขึ้นมาถึงมัทฉะข้างบนกัน คนก่อนเนาะ สดชื่นมากครับเมนูนี้พอแบบมัทฉะผสมกับตัวมัทฉะที่แบบมีความเข้มๆใช่ไหมครับผสมกับตัวยูสุด้านล่างเนี่ยมันแบบเข้ากันอยู่นะใครที่แบบไม่ชอบกินมัทฉะกับนมก็ลองเลือกตัวมัทฉะยูสุโซดาเป็นทางเลือกได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทำมัทฉะเมนูไหนคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับบ๊ายบาย